โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะ มา วันนี้เรามาทำรถกันหน่อยฮะ ไม่ใช่คันนี้นะ เป็นคันนี้ฮะ พอดี รถผมมันพังอ่ะนะครับ ก็เลย ซื้อของมาเปลี่ยนนะ ก็คือโช้คนะครับ โช้คพังกับอีกระบังโซ่เนี่ย มันมันหายไป หายไปยังไงก็คือวันนั้นผมขับ แต่แต่มันนานแหละอันนี้เล่าเก่าให้ฟัง ผมขับไปแล้วน็อตตัวไอ้สองตัวมันหลุดเนี่ยกระบังโซ่ล่างมันหายไปเลย <laughs> นี่ก็พังอีกเนี่ย โอ้เป็นรูแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับ รถใช้กินกินใช้สอยอยู่กันมาเป็นสิบปีนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะ ทำคอนเทนต์เปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วก็จะลองให้ดูว่า โช้คเดิมเนี่ยนี้ผมจับความรู้สึกได้แน่นอน เพราะว่าผมขี่มาทุกวันนะประมาณสัก สิบกว่าปีแล้วรถคันนี้ตั้งแต่ปีสองพันหกอ่ะ นี่ เอ่อรถปีสองพันหกผมผมออกออกปีอะไรวะ ผมจำไม่ได้ออกปีสองพันสิบมั้ง สิบกว่าปีกับยี่สิบปีแล้วรถคันนี้ นะฮะ โช้คเดิม ที่แตกด้วยกับนี่ นี่นี่นี่โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย พอดีซื้อ YSS มาฮะ แต่ก็ซื้อเป็นแบบเดิมนี่แหละครับผม นี่ สติ๊กเกอร์ YSS โคดเอา อืมนะครับ ก็จะลองดูว่าโช้คเดิมกับ YSS เนี่ย มันจะต่างกันแค่ไหนเนาะเดี๋ยวผมจะลองจับความรู้สึก ผมได้ YSS ตัวนี้มาในราคา ห้าร้อยกว่าบาท รวม ราคาแบบราคาเซลล์ใน Shopee อ่ะแบบ นะครับ แล้วก็จะใส่กับบังโซ่กับบังโซ่ของแท้นะ นี่ได้ประมาณได้มาประมาณห้าร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิด แต่ไม่มีจุกอุดสีดำไม่มีน็อตให้ด้วย ผมก็ลืมสั่งน็อตมาโอ้โห เดี๋ยวเก็บเก็บบังโซ่ไปก่อน เก็บบังโซ่ไว้บนนี้ อึบอึบมา มาทำรถกันดีกว่าฮะ ไม่รู้เลยว่าจะต้องถอดอะไรบ้าง <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆ ก็มาลองทำดูครับผมมาแต่อุปกรณ์ผมเยอะ นี่ อุปกรณ์ผมเต็มกล่องเลย ตึงจัด น่าจะตรงนี้หรือเปล่าวะ อือหือเฮ้ย นี่ไงโอ้โห อู้ยเพื่อนดูสภาพ ก็ถ้าไหนๆถอดออกมาปุ๊บก็ล้างไปเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดไปเลยเนาะ มาก็มาถอดโช้คกันครับทีนี้ โอ้โหดูสภาพเห็นไหมเนี่ยแบบคือมันรั่วครับมันรั่วมันมันดำไปเลยนะฮะอุ้ยพอดีเลยอะ ผมคิดว่าจะไม่ได้ถอดบนถอดล่างก่อนก็ได้นะครับผม โอ้แต่แน่นมากจริงๆแน่นเลยล่ะ ถอดยังไงวะเนี่ยผม เออโอ้ยแน่นมากเพื่อน โอ้โหแน่นครับ แน่นจัดเลย ยังไงล่ะทีนี้ ปกติก็น่าจะใช้บล็อกยิงนะผมว่า อุ้ยแน่นครับแน่นมากๆถอดยังไงล่ะทีนี้ เออบล็อกไม่มีซะด้วยเพื่อน ก็มาลองดู นะครับว่าอย่างนี้จะได้ไหมนี่พอดีผมลืมไปว่าผมมีกุญแจนี่นะ ก็ใช้แบบนี้เลยกันครับอึ๊บ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้บิดเลยอ่ะเพื่อน โอ้โห เฮ้ยแข็งอะไรปานนั้นตัวนี้บิดเลยครับ เฮ้ยแข็งมาก ไปเราก็ลุยต่อของเราครับผม ก็เดี๋ยวผมจะถอดจากด้าน ฝั่งที่ไม่ติดกับท่อก่อนเนาะมันง่ายครับ ถอดง่ายเพราะว่าไม่ได้ติดท่อไม่ได้ติดอะไรฮึบ เคาะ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 นี่ออกเลย ดึงแหวนออกมา โอเค ถอดฝั่งนี้โหเมื่อกี้กุญแจผมบิดอะผมงงเลยอะ เดี๋ยวตอนใส่ก็ ไปให้พี่เขาไปยืมพี่เขานะไปยืมพี่เขา นี่คนน็อตยาวมาก ถอดตึ๊บตีตีตีออกตีออกนี่ฮะโช้คเก่าเป็นไง โอ้โคตรดำ เอา โอเคทีนี้ ถ้าเราถอดฝั่งนี้ มันจะยุบเปล่าวะเพื่อนๆเดี๋ยวกุญแจเบอร์สิบสี่อันนี้ต้องใช้ปากตายนะฮะ ถอดนี่ก่อน ผมว่ารถน่าจะยุบวาบลงไปเลยแหละ เพราะว่าแบบมันไม่ไม่มีตัว ตัวซับไอตัวเฟรมกับกับ กับโครงด้านบนน่ะ ครับผมผมว่าน่าจะยุบนะ ว่า คิดว่าน่าจะยุบออกมาสิเพื่อน เนี่ยอ่านไงเด้งดึงใช่ ต่อไปก็ใช้เบอร์สิบสี่ครับ อ๋อผมเป็นกังวลนะตอนแรก เพราะว่า โช้คเดิมเห็นเขาบอกว่ามันมีขนาดที่ สามร้อยยี่สิบมิลนะฮะแต่ไอตัวเนี้ยผมซื้อใน Shopee มันสามร้อยสามสิบห้าครับผม อ้าวชิบหายออกไม่ได้เฮ้ยอย่าบอกอ๋อโอเคคิดว่าต้องถอดท่อ เฮ้ย เดี๋ยวมาลองดู ว่า มันไกลกันไหม เฮ้ยเท่ากันเลย เออดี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 นี่ฮะ YSS นะครับ มันมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาไหมเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ฝั่งขวา อ๋อนี่ฮะ สังเกตจากนี้แล้วกันนี่ถ้าฝั่งขวามันจะมีรอยบากนะเราก็ จะเอาฝั่งขวานี่ใส่เข้าไป จากอันนี้ คลิป นี่ เดี๋ยว หมุนอันนี้ก่อนคลิปนะฮะ แล้วก็ใส่นี้เข้าไปรวมๆก่อนเดี๋ยวค่อยไป ยืมไอ้ บล็อกพี่เขาเหมือนเดิมนะ พี่เขาใจดีครับผม ซื้อเป๊ปซี่เลี้ยงพี่เขาสักสักขวด อึ๊บ แล้วก็ดึงนี่ขึ้นมานะดึงต้องใช้แรงหน่อยนะถ้ามีคนช่วยก็ ให้คนช่วยนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ทำเองได้ครับไม่ไม่ได้ยากเลย โอเคครับก็ เป็นอันว่าเสร็จนะนี่เปลี่ยนโช้คไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผมนี่นะ YSS นะครับก็ ประมาณนี้นะฮะถอดชุดสีถอดแค่ตัวนี้ออกนะสำหรับเว็บ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับตัวอื่นผมไม่รู้นะเพราะว่าผมใช้บังลม ถอดแค่ชุดสีถอดชุดหลังออก นะครับผมแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะฮะไหนๆก็ถอดแล้วนะครับแล้วก็ใส่โช้คลงไปก็รู้สึกว่ามันหนึบ รู้สึกลองขับเมื่อกี้มันหนึบเลยครับผมเดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวว่าจะชวนแฟนออกไป ซื้อของ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง feel กันและให้แฟนผมเล่าว่าขึ้นกับโช้คเดิมตลอดเวลาใช้รถซื้อของนะครับอันนั้นรถไปโรงเรียนอันนี้รถอันนี้รถเที่ยวนะครับ ก็จะดูว่า feel มันแตกต่างกันยังไงเออเดี๋ยวให้แฟนผมเขาลองรีวิวดีกว่าไปเดี๋ยวผมประกอบก่อนฮะเดี๋ยวเจอกัน อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยไปตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไป ขี่รถลองโช้คนะแล้วก็เอา บังโซ่ไปใส่ด้วยครับ อ่าจะบังโซ่ไปใส่ด้วย ก็ เดี๋ยวผมจะ ก็จะไปกับแฟนผมให้เขารีวิวด้วยว่า โช้คใหม่เป็นยังไงนี่
โอ้โห
แต่ว่า ติมก็ขึ้นมานานแล้วใช่ไหมเออก็ดูฮะว่า คนที่แบบ ขึ้นมานานจะจะจับสัมผัสของ โช้คได้ไหมนะครับ ซึ่งผมว่าแม่งไม่ได้แน่นอนเลย
เล่นเฉย
อ่ะโอเค ไปเดี๋ยวล็อกบ้านกันเป็นไง
ๆดีอ่ะ
รู้สึกเป็นไงอ่อนหรือ รู้สึกแข็งกว่าเดิมหรืออ่อนกว่าเดิม
แข็งนะ
เออไอ้เนี่ยเห็นไหมฮะเพื่อนๆคือความรู้สึกตรงกันเลยว่า เหมือนเหมือนความรู้สึกมันแข็งกว่าเดิม มันดูแบบหนึบกว่าเดิมไหม
เวลามันตกหลุมแล้วเอวไม่เคล็ดอะครั้งที่แล้วนี่เอวแทบหัก
เออ <laughs> ครั้งที่แล้วเอลเคสเลยก็คือ ผมรู้สึกว่ามันมันมัน
โอกาสดูวัวเป็นต้องเกี่ยวหญ้าให้วัวไหม
บอ อ่ะเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆสักพักผมว่ามันหนึบกว่าเดิมใช่ไหมติม มันดูหนึบแล้วแบบดูแข็งกว่าเดิมอ่ะเนี่ยมันดูแบบปึ๊กๆเลยอะเนาะมัน โช้คเดิมอ่ะมันจะรู้สึกยวบยวบยวบตั้งแต่แรกเลย แบบยวบยวบเลยผมไม่รู้ว่ามันด้วยแบบระยะเวลาการใช้หรือเปล่าเพราะว่าโช้คนั้นมันมันสิบกว่าปีแล้ว
บอกไม่ได้
แล้วแบบอันนี้ก็คือแบบแค่ แค่แบบ ไม่กี่ชั่วโมงอะที่ผมใส่อะแต่คือ มัน มันแข็งกระด้างไม่ชินเลย นะมันตึกๆเลยอะ นี่นี่ผมพยายามขี่แบบ ให้มัน ให้มันตกหลุมให้มันโยกโยกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยยวบเหมือนเมื่อก่อนฮะ โอเคถึงร้านช่างเลยเพื่อนเป็นไงบอกความรู้สึกโช้คดิ
ฮะ
บอกความรู้สึกโช้คหน่อย เป็นไง
ความรู้สึกอะไร
เอาโช้คไง ที่นั่งรถมาเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
<laughs>
เอาอะไร
ต้องบอกยังไงอ่ะมันก็ดีมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่เหมือนเดิมยังไง
มันแข็งแข็ง
แล้วมันแบบมันมั่นคงไหมเรื่อยๆยังไง
อืมน่าจะมั่นคงแต่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่มั่นคงนะ
อ๋อใช่ไหม ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเปลี่ยนโช้ค YSS นะครับก็บอกทั้ง ความรู้สึก ก่อนใส่หลังใส่เลยแล้วก็วิธีการถอดนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยถอดก็
ก็ไปให้ร้านถอดให้
เออก็ไปให้ร้านถอดให้ครับไม่ <laughs> ไม่ต้องไปวิ่งยืมบล็อกชาวบ้านไปทั่ว <laughs> แต่ใครมีบล็อกถอดได้ไม่ยากไม่ยากครับสำหรับไฟเลี้ยวบังลมนะเลยภาพไฟเลี้ยวบังลมแบบผมก็ โอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฮะไปแล้วครับบ๊ายบาย